สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ โครงการสลาก 80 สลากราคา 80 มีจริงนี่นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามีไหม <laughs> ครับ ถ้าถามผมนะ ผมเคยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าล็อตเตอรี่เนี่ยใบละ 80 เนี่ย <coughs> ครั้งสุดท้ายเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นตอนนั้นคือยุคคสช.ตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆนะครับและหลังจากนั้น ไม่เคยอีกเลย และผมว่าน่าจะเป็นของหายากนะ เขาแบ่งเป็น2ระยะ ระยะที่1ก่อน นะครับนี่ในพื้นที่กรุงเทพและนนทบุรีก็คือกรุงเทพและปริมณฑลก่อน 74 จุดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> คือเราต้องรู้ด้วยนะคือเขาไปหาข้อมูลในสำนักงานสลากนี่แหละว่า มีจุดไหนบ้างกรุงเทพและนนทบุรีที่เขามีพ่อค้านี่ไปขาย ล็อตเตอรี่ใบละ80 74 จุด เริ่มงวดแรกครับ17 มกราคม 65 เป็นต้นไปมาดูระยะที่2ครับอันนี้ภาพรวมเลย ทั้งประเทศเลย เขาจะเปิดรับสมัคร นะครับตัวแทนจำหน่าย สลากนี่แหละนะครับตามจุดต่างๆอำเภอละจุดมีจังหวัดอีกอะไรอีกรวมแล้วทั้งประเทศไม่เกิน 1,000 จุด รับสมัคร 24 ธันวาถึง 24 มกราคมช่วงนี้ก็รับสมัครแล้วก็คือคนที่ขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละมาเข้าร่วมโครงการกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจะไปขายตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับ 1,000 จุดทั่วประเทศ 80 80 แน่นอน นี่ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยทั่วประเทศตั้งแต่งวดของวันเดือนพฤษภาคมปีหน้า <laughs> รอหน่อย <laughs> รอพักหนึ่งอะเกือบครึ่งปี